สวัสดีค่ะ ชื่อนานาค่ะ นานาจุ่มแซ่บ
เปิดมาแล้วกี่ปีคะเนี่ย
ปีนี้น่าจะปีที่ 11 แล้วค่ะ
11
11 ปี
มาแล้วจ้า วันนี้ศรีสวัสดิ์ชวนชิม จะพามาที่ร้านนานาจิ้มจุ่ม ย่านรังสิตที่เขาล่ำลือกันถึงเมนูสุดแซ่บที่เจ้าของร้านเอาสูตรเด็ดมาจากสวรรณเขตประเทศลาว เริ่มที่เมนูเด็ดอย่างจิ้มจุ่มรวมมิตรที่มาทั้งหมูหมึกกุ้ง และเนื้อน่องลายระดับพรีเมียม พอคีบเนื้อกินคำแรกก็คือแทบละลายอยู่ในปากสำหรับสายตี้สายจุ่ม ขอการันตีเลยว่าไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งเลย มาต่อกันที่เมนูตำที่บอกเลยว่ารสทุกจาน อย่างเมนูตำหลวงพระบาง เขาใช้มะละกอหั่นเป็นเส้นใหญ่ รสชาติเผ็ดจัดจ้าน หอมกลิ่นกะปิ ได้ feel เหมือนไปกิน อยู่ที่หลวงพระบางนู่นเลย หรือตำไทยปลาดุกฟูที่กลมกล่อมด้วยรสเปรี้ยว หวาน เค็มกำลังดี เสิร์ฟพร้อมกับปลาดุกฟูทอดกรอบ ชิ้นใหญ่สะใจ พอได้กินคู่กันแล้วแซ่บเวอร์ ส่วนเมนูตำทะเล รวมกุ้งสด เขาก็ใช้น้ำปลาร้าสุกยำคลุกเคล้าด้วยหมูยอ ปลาหมึก กุ้งที่บอกเลยว่าสดมาก เคี้ยวทีนี่เด้งกรุบ และรสชาตินัวในปากอย่าบอกใคร อีกเมนูที่ทางร้านภูมิใจนำเสนออย่างลาบหมูทอด รสชาติเนี่ยอุ้ยเข้มข้นเคี้ยวเข้าไปก็กรอบนอกนุ่มในถึงพริกถึงเครื่อง ทั้งหอมผักชี มะนาวข้าวคั่ว ยั่วๆไปเลยจ้า และอีกเมนูอย่างเมี่ยงปลาเผา เขาใช้ปลาทับทิมสด เผาให้สุกหอมกำลังดี เสิร์ฟพร้อมผักกาดขาว ใบโหระพา ผักชีฝรั่ง และหมี่ผัด ที่กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือน้ำจิ้มถั่วรสหวาน บอกเลยว่าจานนี้ฟินสถานทรวง
ชื่อร้านนานาจุ่มแซ่บค่ะ เป็นที่มาก็คือเป็นชื่อของแม่ค้า แม่ค้าชื่อนานาก็เลยตั้งเป็นนานาจุ่มแซ่บค่ะ เข้ามาทางซอยเวิร์คพอยต์ค่ะ ถนนเลียบคลองเปรม เข้ามา 300 เมตร ร้านอยู่ซ้ายมือเลยค่ะ มาแล้วจะต้องสั่งตอนนี้ก็คือมาแรงสุดก็คือตำไทยปลาดุกฟูอย่างที่พูดเนี่ยแหละค่ะ จริงๆ เป็นที่มาเลยตอนเนี้ยตำไทยปลาดุกฟูแล้วก็ปลาเผาจิ้มจุ่ม ที่มาแรงเลยนะคะ ลาบทอด เป็นเมนูที่ทุกโต๊ะจะต้องสั่ง อร่อย ฝากติดตามศรีสวัสดิ์ชวนชิมด้วยนะคะ
และใครที่ผ่านมาแถวนี้ก็ลองมาชิมกันได้เลย หรือกดหาพิกัดร้านตามลิงก์ด้านล่างได้เลย ส่วนครั้งหน้าจะไปชิมร้านอร่อย ย่านไหนอีก อย่าลืมกดติดตามศรีสวัสดิ์ชวนชิมไว้ด้วยนะจ๊ะ เพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อย ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย